สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยกระดับแล้ว กะเหรี่ยงนัดบุกทำเนียบ กดดันรัฐบาล สิบห้า กุมภาพันธ์ หลังเครือข่ายกะเหรี่ยง และประชาชนจำนวนหนึ่ง ชุมนุม saveบางกลอย ทวงความเป็นธรรมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คืนสู่กะเหรี่ยงบางกลอย อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเข้ายื่นหนังสือต่อนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการขอเข้าพบ เพื่อขอความชัดเจนในจุดยืน และแนวทางในการคืนความเป็นคน และความเป็นธรรมให้กับชุมชนกะเหรี่ยงบางกลอย ต่อมานายจำนง หนูพันธ์ ประธานขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือ พีมูฟ ได้แถลงบริเวณหน้ากระทรวงทรัพยากรว่า ขณะนี้เลยเวลามาเกือบหนึ่งชั่วโมง หลังจากเราให้นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาพบ เพื่อหาข้อยุติให้ชาวกะเหรี่ยงบางกลอย ซึ่งขณะนี้เราโดนโจมตีว่าการทำไร่หมุนเวียนเป็นการถางป่า แต่จริงๆแล้วการทำไร่หมุนเวียนเป็นการเพิ่มคุณค่าและสารอาหารให้กับดิน และเป็นวิถีดั้งเดิมของชาวบ้าน ซึ่งรัฐบาลเคยบอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ตอนนี้เราจะคอยดูว่ารัฐบาลจะทิ้งชาวบ้านบางกลอยไว้ข้างหลังหรือไม่ จะโดนให้สูญหายไปจากประเทศหรือไม่ อยากให้นายวราวุธ คนที่บอกว่าให้เรียกตนเองว่าลูกท็อป จะทำอะไรให้แผ่นดินนี้ ผู้ที่กำกับดูแลพื้นที่อย่างกว้างขวาง และอยู่ภายใต้การดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีด้วย เราจะดูว่ารัฐมนตรีลูกท็อป จะแก้ปัญหาอย่างไร หากแก้ไม่ได้ก็ไม่สมควรเป็นรัฐมนตรีอีกต่อไป นายจำนงกล่าวอีกว่าเราเคยไปยื่นเรื่องที่สภากรรมาธิการเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ แต่ก็รอแล้วรอเล่าจนชาวบ้านต้องเสี่ยงกลับไปใจแผ่นดิน เพราะที่ดินที่รัฐจัดสรรให้มันปลูกพืชปลูกข้าวไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันหมด อดอยากไม่มีกิน สี่สิบ ชีวิตที่ยังอยู่ใจแผ่นดินต้องถูกตัดขาดไม่มีอาหาร จากนั้นกลุ่มชาวบ้านได้รวมตัวกันเพื่อเดินเข้าไปในกระทรวงเพื่อขอเข้าพบตัวแทนกระทรวงทรัพยากรหลังรอให้นายวราวุธ ศิลปอาชามาเจรจาเพื่อหาความชัดเจนซึ่งระหว่างเดินเข้าไปนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดรั้วกระทรวงไม่ให้กลุ่มชาวบ้านเข้าไปรวมทั้งขัดขวางไม่ให้กลุ่มชาวบ้านซึ่งพยายามติดป้ายเซฟบางกลอยและชาติพันธุ์ก็คือคนบริเวณหน้ากระทรวงแต่ถูกเจ้าหน้าที่ดึงป้ายลงมาจึงเกิดเหตุชุลมุนแย่งป้ายกันไปมาขณะที่กลุ่มชาวบ้านได้ตะโกนว่าอย่าจับประชาชนและให้ปล่อยเพื่อนเรา สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มีการจับกุมแต่อย่างใดเพียงแต่ขอความร่วมมือไม่ให้ติดป้ายดังกล่าวอีกต่อมานายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์หัวหน้าผู้ตรวจราชการทส.ได้ออกมาพบกับกลุ่มชาวบ้านโดยกล่าวว่าขณะนี้นายวราวุธทราบเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านแล้วแต่วันนี้ติดภารกิจที่ต่างจังหวัดจึงไม่สามารถมาเข้าพบชาวบ้านได้ซึ่งวันนี้ทางกระทรวงได้มีการร่วมประชุมกันกับกลุ่มชาวบ้านแล้วทั้งนี้กระทรวงยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุดและจะสรุปเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดจากนั้นนายเฉลิมชัยวัดจังตัวแทนกลุ่มจับตาปัญหาที่ดินได้อ่านแถลงการประณามรัฐมนตรีที่ไม่แก้ปัญหาและนัดชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลโดยระบุว่าวันนี้นายวราวุธ ศิลปอาชาพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่ได้ทำหน้าที่รัฐมนตรีอำนวยให้เกิดการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวทำเสมือนว่าปัญหาของประชาชนไม่ใช่ปัญหาของตนเองปล่อยปละละเลยจนอาจนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งและความสูญเสียของประชาชนอีกครั้งหากท่านมีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาประชาชนแต่ไม่อาจทำอะไรได้การเป็นรัฐมนตรีของท่านก็ไม่มีความหมายต่อประชาชนอีกต่อไปเราขอประกาศว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับการเคลื่อนไหวของประชาชนกดดันผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจให้แก้ไขปัญหาของประชาชนขอให้ประชาชนผู้เดือดร้อนรักความเป็นธรรมและเห็นด้วยกับเรามาร่วมชุมนุมกดดันรัฐบาลหน้าทำเนียบรัฐบาลในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ ให้เกิดการแก้ไขปัญหาจนนำไปสู่การสนับสนุนให้พี่น้องบางกลอยได้กลับไปทำกินตามวิถีชีวิตใจแผ่นดินที่ดินบรรพบุรุษ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ